ครับน้องๆตอนนี้พี่ลาเต้ก็อยู่อีกที่มุมหนึ่งของโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับมุมนี้ต้องบอกว่ามาเยี่ยมเยียนถิ่นอัสสัมทั้งทีก็ขอร่วมสนุกกับเขาด้วยนี่ฮะเกมสาวน้อยตกน้ำนะครับเสียยี่สิบบาทได้มาแล้วสามลูกนะฮะน้องคนนั้นเสื้อแดงนะฮะเขาชื่อน้องพลนะฮะเป็นประธานเชียร์ปีนี้เดี๋ยวพี่จะต้องเอาเขาตกน้ำให้ได้ นะฮะเดี๋ยวจะต้องเอาเขาตกน้ำให้ได้ นะฮะ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ นี่หนึ่งนะนุ่น อ่า นี่ประธานเชียร์จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวแล้วใช่ไหม อ่าขออีกลูกนะครับน้องๆ โอเคครับสนุกสนานสมใจชาวอัสสัมที่ส่วนหน้าจะมีเกมอะไรเดี๋ยวลองติดตามดูครับ